ตัดหน้าม้าดูเด็กลงมาก เปิดลุคใหม่ นุ่นวรนุช เรียกได้ว่าขึ้นชื่อเป็นอีกหนึ่งสาวที่รักและดูแลสุขภาพของผมมาอย่างดีตลอดสำหรับนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี ก็ยังคงเห็นเธอยืนหนึ่งเรื่องผมสวยไม่เคยเปลี่ยน ล่าสุดนุ่นวรนุชก็ได้ทำการแปลงโฉมตัวเองใหม่อีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจตัดผมหน้าม้า เตรียมถ่ายละครเรื่องใหม่ที่จะได้ on air ปีหน้า พร้อมเขียนแคปชั่น นุ่นวอไม่ใช่นุ่นวีน เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องเก่า on ปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ แฮชแท็กรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพลาวแสง แฮชแท็กนุ่นวรนุช งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์ให้อย่างรัวๆ ทั้งยังบอกด้วยว่านุ่นวรนุชในเวอร์ชั่นผมหน้าม้าดูสวยและทำให้หน้าเด็กลงมากเลย